อืม
Kena.
อืม
Tap, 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 tap.
ซูมเข้าไปนาเจ้าของแห่งบ้านน่ะไปซูมไปไกลแท้ลูกหึ แล้วหมวกใคร
เป็น
หมวกพี่เพชร
นั่นเป็น เป็น
อืมอืมอืม
เป็น มาตา
อืม
ฮะก็ก็ ดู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 
เด็กน้อยเฮือนนี่พากันตัดตัดตัดเล็บอาทิตย์ละเทื่อทั้ง
กับกับกับ
เล็บเท้ากับเล็บมือแล้วก็ทำความสะอาดหู
กับ ป๊อปป๊อป
ทำความสะอาดหูนี่อาทิตย์ละเทื่อ
ป๊อป ป๊อปป๊อป
แม่ปู่บ่มักเด็กน้อยสกปรก
ที่ได้ลง
เล็บยาวเล็บดำ
เออนะ จ้า
อืมขี้มูกขี้ตาขี้หู
ดู ดู เอ้ยเอ้ย ปัด ปัด ฮิ บอก บอกเลยเว้ย
อืมอืม
อะไร อะไรกัน
อืม
ที่ดู
ไอ้ภูมิใหญ่เป็นบ่าวแล้วยังให้แม่ตัดเล็บให้อยู่เด้นี่นะ
จ้า แม่ วะ วะ วัว คุย เอียดู พัด พัดจิตโตโก แล้วก็ กบ เอ้ยมัมมา
มามา
คิว
มาปั๊บมาตัดเล็บทีเนี้ยของตาปั๊บแล้วมา
เจอ
พี่ภูมิเสร็จละ
ดี
มาถึงตาปั๊บละ
จอย
ไหนดูก่อนสิ
ดักดัก
Mamma,
ปุ่น
är det snart?
ยกขาเหียน เหียนขึ้นมาใส่แม่น
Äh, mamma, mamma, är det snart klar?
ตัดเล็บให้
ไอไอ
ไหนตรงไหน
ไอไอ
Mamma, är det snart klar?
พูดมาเสร็จแล้วโอ้ยตายแล้วตายแล้วดูสิ
Ja.
เล็บยาวไปเตะเตะแล้วเล็บบานเล็บอันนี้
อืม
มึงมึงมึงอย่าทำน้องแม่ตัด
Okej.
จ้า
เล็บให้น้องก่อน
Jag måste bara du.
อืม
哎呀
ปุ๊บปั๊บนี่เล็บยาวไวกว่าหมู่เลยค่ะ บ่ถึงอาทิตย์หนึ่งก็ยาวแล้ว
妈妈。
ครับ อ่ะอ่ะเบิ่ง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 
哎哎，哎呀，妈妈，妈妈。
เออเดี๋ยวแม่ค่อยเอาออกเอาอีกข้างหนึ่งมา เอาอีกข้างหนึ่งมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ดูดฝุ่นออกเอง
哇。
อันเก็บเล็บออกให้แม่จากกางเกงเอาอีกข้างหนึ่งมาหนู อีกข้างหนึ่งมา อ่ะนั่งดีๆอึ๊บอืม อืม ต่อคิวจากอายมานั่งเฝ้าแต่ อายเริ่มแคะหูนั่น ต่อคิวจะตัดเล็บทำความสะอาดหูปุ๊บปับ
哎呀。
ไอ้อยู่ค่ะเด็กน้อยเฮือนหลังนี้ตัดเล็บง่ายทำความสะอาดหูง่ายตัดเล็บง่ายบ่งอแง
Imaka, imaka,
อืม
ayaya,
ไอ้ใหญ่โย
ayaya,
ไอ้ใหญ่โยจากไหน มาเอาเล็บ เอามือมาทีเนี้ย
ayaya,
เอามือมา
ayaya,
เอามือมา
ayaya, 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 ayaya.
อย่าขยับสิลูกเดี๋ยวแม่ตัดนิ้วนะ เอาดูสิ เรียบร้อยหรือยัง โอเคอีกข้างหนึ่งมาอันนี้ตัดแล้วยกขึ้นมายังเอาข้างนั้นมา ไปดูสิ
Mama,
ครับ
pa.
อ๋อคลิปป้านั่นแหละลูกแม่คลิปป้าแล้วลูกแม่ตัดให้แล้วข้างนั้น อืมอ่ะอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวแม่เก็บเองมาเอาปั๊บใกล้เสร็จแล้วเนี่ยอีกสามนิ้ว
Inta mama.
เออเออเดี๋ยวแม่ดูดฝุ่นออกเองลูกมันทิ้งไป
นี่แต่มาม่า อืม ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
เอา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 เดี๋ยวเบิ้ง
ไอ้ไอ้
ไอ้ข้างนี้นี่อีกนิ้วนิ้ว อีกนิ้วเดียวนิ้วสุดท้ายแล้วเออนั่น
ไอ้ พ่อก็มา เด็ก
อ่ะไหนให้ดูสิปั๊บเล็บสะอาดหรือยังเล็บสั้นหรือยังไหนดูสิ
โอ้ยรักเห็นละ
อืม หล่อไหมปั๊บหล่อไหม
อ๋อ
อ่ะไหนยิ้มหล่อๆให้ดูกันสิอ่ะยิ้มหล่อๆกันสิ
แล้วก็
ปั๊บหล่อไหม ฮะ ปั๊บหล่อไหม ส่งจุ๊บกันปะจุ๊บจุ๊บกัน เร็ว อืม <laughs>